นี่คืออนุสาวรีย์ของประชาชนนะ ไม่ถามเขามา เขาบอก อนุสาวรีย์ของประชาชน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับตึกที่นี้เรามาป้อมปราการ นี่เรานั่งรถไป ตอนนี้เหลือถึงหมื่นหนึ่งพันแล้วครับวันนี้มาตลาด ร่มหุบนะฮะ เดี๋ยวเราจะเราจะดูว่าเป็นยังไงเหมือนกับเมืองไทยหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าจะเหมือน เขาไม่ให้ไม่ให้เข้าเข้าไปข้างใน เขาไม่ยอมให้เราเข้าไปข้างใน คนก็จะมาถ่ายรถไฟ รอตั้งนานแล้วยังไม่มา เขาจะกั้นไม่ให้คนเข้าทำไมรถไฟยังไม่มาทำไมไม่ให้เราเข้า เขาบอกว่าแต่ต้องซื้อ กาแฟกับเขาเราก็เอาโอเคซื้อกาแฟกับเขาก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก นี่ฮะคนเข้ามานั่งดูรถไฟอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้ยังไม่มีรถไฟเข้ามา เขาบอกว่ารถไฟกว่าจะมาต้องเก้าโมง ว่ามันกั้นตั้งแต่ตรงนู้นตรงนู้นก็กั้นนะแต่แถวนี้เนี่ย จะมีแต่ฝรั่งมานั่ง กินข้าวเพื่อจะชมรถไฟแต่เขาบอกว่ารถไฟมันจะมันจะมาตอนเก้าโมงผมก็งงเหมือนกัน ไม่รู้โดนฝรั่งหลอกหรือว่าอะไรอ๋อนี่ไง มันปล่อยคนเข้ามาแล้วพอเราเข้ามาแล้วมันก็ปล่อย ร้านที่เราเรากินนะเราสั่งน้ำเขากินคือร้านนี้ นี่ครับฝรั่งเขาก็จะมานั่งกินกันอยู่แถวนี้ฮะ กินเพื่อจะชนชมว่ารถไฟจะมา แล้วก็ ผ่านไป เรื่อยๆ
Train Street หรือถนนรถไฟ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว บรรยากาศละม้ายคล้ายคลึงกับตลาดร่มหุบของบ้านเรา ทว่าเปลี่ยนจากตลาดเป็นร้านค้าคาเฟ่ มากมายสองข้างทางแทน เมื่อปี สองพันสิบเก้าร้านสองฟากฝั่งโดนคำสั่งปิดจากภาครัฐ
เราไม่กล้าเดินออกไปมันนี่ เข้ามายุ่ง
เนื่องจากกังวลเกี่ยวกับ ความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ชอบละเมิดกฎและพยายามถ่ายภาพบนรางรถไฟจนทำให้มีการหยุดรถ ฉุกเฉินอยู่บ่อยครั้ง แต่ตอนนี้เขาเริ่มสั่ง เปิดให้นักท่องเที่ยว
นี่แหละฮะเป็นช่วงแคบๆเท่านั้นเองที่ให้คนเขา
ได้ชมใหม่อีกครั้ง
มามานั่งชมรถไฟไอ้เหมือนบ้านเราชิดๆใกล้ชิดกับรถไฟแค่นั้นเอง เนี่ย
Đi ra ngoài đi giữa lòng đường đấy.
โอเค โอเค หลังจากที่ไป ตลาดร่มหุบแล้วเราก็มา มา ตลาดร่มหุบของฮานอยเราก็มาจะไปโอเปร่าเฮาส์ โอเปร่า อันนี้คือโอเปร่าเฮาส์นะ ของฮานอยนะ ที่ฝรั่งน่าจะเป็นฝรั่งเศสมาสร้างไว้ให้ เหมือนกับที่ที่ปารีสเลยนะคล้ายๆกัน คล้ายๆกับที่เคยไปที่ปารีส มากินน้ำแข็งใสนะครับ กินน้ำแข็งใสของ ของเวียดนาม เรา เราไม่นั่งเหมือนเขาเรานั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะเลย เรานั่งโต๊ะเลย นั่งไม่เหมือนเขา นี่ครับ เหนียวเหนียวไม่รู้ว่าอร่อยไหม เดี๋ยวต้องลองกินดู แต่ที่นี้น้ำแข็งใสนะฮะ สามหมื่นดอง ตกแล้วประมาณยี่สิบบาทไทย ก็พอกินได้แต่สู้บ้านเราไม่ได้ บ้านเราเดี๋ยวนี้ถ้วยหนึ่งก็สี่ห้าสิบแล้ว